อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอย่าทำกับผมอย่างนี้สิ
ไฟดวงนี้3ดวงนี้ไม่ได้ติดมาประมาณสักกี่ปีคะ
เกือบจะปีหนึ่งแล้วค่ะ ปีกว่าๆแล้วค่ะ
ที่ไม่เคยได้เปิดเลย
ค่ะใช่
เป็นไง ยิบหายเป็นคันๆไป ไม่พัง ไม่พังไม่พัง
สวัสดีครับอากูคอกซิ่งครับวันนี้อากูก็ จะพาทุกคนไปติดโซลาร์เซลล์ครับ
เปลี่ยนอารมณ์
เปลี่ยนอารมณ์นิดนึงก็เดี๋ยวอากูก็จะขับ
ถือหมวกไว้ก่อน
ออฟโรด
ออฟโรดคันนี้นะครับขึ้นเขา
เปลี่ยนอารมณ์จากรถรั้ว
พร้อมอุปกรณ์
เอาชีวิตรอด
เอาชีวิตรอดกับทีมงานที่จะไปติดโซลาร์เซลล์ให้น้องๆบนเขาเนาะ โอเคยังไงเดี๋ยว
ดูฝีมือกู
ไปดูว่ากูจะพาอุปกรณ์ไปถึงไหน
ห้ามโดนรถชั้น
แล้วก็ไม่เคยขับเหมือนกันจะลองดูว่าไอ้ทาง four wheel เนี่ยมันเป็นยังไงเคยขับแต่รถรั้วสายหนักๆครับโอเคก็เดี๋ยวดูบรรยากาศครับนี่ก็มีกับพวกคุณยิ้มคุณชูชาติมากันหลายคนเลยเนี่ยทีมงานเพียบเลยครับ
ของแบต
เน้นย่องครับเน้นย่อง
สวัสดีครับ
ไอ้ยาประตูหลุดแล้วมั้ง
ไปเดี๋ยวเจอกันตอนเดินทางครับเดี๋ยวว่ามันจะสนุกหรือว่ามันจะตื่นเต้นขนาดไหนเพราะเส้นทางก็ว่าช่วงนี้ฝนตกด้วย ว่ามันจะเละขนาดไหนต้องวินไหมหรืออะไรไหมไปครับเดี๋ยวเจอกันตอนเดินทางครับ เราก็ดึงมานี่แล้วก็
ดึงแล้วอันนี้คือ four low
ให้ four high มันไง
four high ตบไปฝั่งนู้น
ดันหน้าขึ้น
นั่น two เนี่ยแค่นี้ four high แล้ว
โอเคครับนี่ก็บรรยากาศตอนเราเดินทางที่เราจะขึ้นไป โรงเรียนที่เราจะเอาแผงโซลาร์เซลล์ไปติดกันเนาะเส้นทางก็ตอนนี้ก็ยังสวยอยู่เพราะว่ามันยังไม่ถึงจุดพีคที่ จะต้องใส่โฟขึ้นเนาะเพราะทางก็ทางหมู่บ้านไทยปูไว้โอเคอยู่ อันนี้ผมก็ไม่เคยมาก็แหละเดี๋ยวดูว่า เขา จะนำไปตรงไหนเนาะเพราะว่านี่ก็ตามคาราวานเขาอยู่ไปเรื่อยๆนี่ก็เลยถ่ายภาพสวยๆดูว่าเส้นทางมันก็จะประมาณนี้แหละทางที่เราจะไปหมู่บ้าน โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันอีกที ร้อยแล้วมึงถ่ายไปแล้วถ่ายแล้วก็ถ่ายแล้ว โอเคครับตอนนี้เราก็ เดินทางลงจาก โรงเรียนมอคีแล้วนะครับเพราะว่า ไปทางลงก็จะ ชันๆนิดนึงก็ต้องค่อยๆขับนะครับมือใหม่ นะครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับทางลงครับ เขาก็ ใส่หนึ่งลงมาเลยนะครับชันๆใส่ L ลงมาเลยออโต้นะครับ ก็เป็นเกียร์ธรรมดาก็น่าจะต้องเกียร์1เกียร์2นะครับออโต้นี่กูลง L มาเลยครับเพราะว่ามันจะได้ถ่วงเพราะงั้นเดี๋ยวเบรกมันจะกินกำลังเบรกเยอะนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลงถึงแล้วเดี๋ยวกูถ่ายดูอีกทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปตรวจเช็ครถ ของคุณยิ้มเขาด้วยนะครับ ว่ากูเอามา เขาเป็นริ้วเป็นรอยหรือเปล่ามันมีปัญหาอะไรเปล่านะครับ โอเคครับผม
ใส่โลแล้วได้กู รอดรอดรอด ว่ะแม่งลื่นว่ะ ว้าว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยจะทำกับผมอย่างนี้สิ เอ งั้นแหละ อย่าไปกลัวแล้วมันเจ็บ ตรงไปก่อนตรงไปก่อนอย่าเพิ่งเลี้ยวตรงไปก่อนแล้วค่อยเลี้ยว ตรงไปเลยอย่าเบาตรงไปเลย ต้องอย่างนั้น ส่งเลยส่งเลย ต้องงาน เกาะลายไว้เกาะลายไว้อย่าฝืนลายเกาะลายไว้ เกาะร่องล้ออย่างเดียวเลยเกาะร่องล้ออย่างเดียว ตรงเข้าไปเกาะร่องล้ออย่างเดียว ให้มันได้อย่างงี้นะ พี่เสือเป็นไงเป็นไงพี่เสือกูเป็นไง ยิบหายเป็นคันๆไป ไม่พัง ไม่พังไม่พังเป็นไง
โอ้สุดยอดเลย
เอาถามพี่คมด้วยเป็นไง
คนนั่งเนี่ยเยี่ยวเหนียวแล้ว
ลิปออยเยี่ยวเหนียวเลย
เยี่ยวเหนียวแล้วเยี่ยวเหนียวแล้ว
มีข้างหน้าอีก
ใช่นะ
ไม่หวานเจี๊ยบเลย
ไม่หวานเจี๊ยบเลยเหรอใกล้ถึงแล้ว
แล้วฝนก็จะลงเม็ดด้วย
อุ้ยไม่ลงแล้วตกแล้ว
ถ้าฝนตกจะลำบากกว่านี้นะ
ไป
เขาเรียกว่าเทวดาพรมน้ำมนต์ให้
โอ้โหมันจะลื่นใหญ่เลยครับ เร็วครับ
ครับผมไป
โอ้โหพี่เหลือผมดำน้ำได้ด้วย
เป็นรถชันไหมเนี่ย
ไม่ชัน เนี่ย นะยืดยุบยืดยุบ
โอ้ยเหยียบขา
ค่อยๆค่อยๆส่งกันไปแล้วก็ปั๊ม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 กลางเนินอ่ะ นี่นี่นี่ เป็นไงนิ่มไหมยังก็รถมีเต้นรถยังก็รถมีแอร์ล็อก เฮ้ย อ้าวเฮียมันติดอยู่ข้างบนนู่น
ถามป้ามีแล้วครีมย้ำบางที
ไฟก็มีโถ
ยังไงแล้วโซลาร์เซลล์เหมือนกัน
อันนี้กลัวมาเองเหรอ
ที่นี่แหละ
อ๋อวาง
ไม่เข้าเหรอเข้ายัง เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ขอยืมบัตรหน่อย
มีครีมย้ำไหมจ๊ะไม่มีครีมย้ำเหรอจ๊ะ
คุณย้ำ
1
ไฟติดแล้วค่ะ เห็นระบบ
ว้าว
นิดนึง โอเคไหมคะคุณแตน
โอเคค่ะมีไฟใช้แล้ว
คุณแตนคะอันนี้คือไฟดวงนี้3ดวงนี้ไม่ได้ติดมาประมาณสักกี่ปีคะ
เกือบจะปีหนึ่งแล้วค่ะปีกว่าๆแล้วค่ะ
ที่ไม่เคยได้เปิดเลย
ค่ะใช่ค่ะปีกว่าๆแล้วค่ะแต่ถ้าไฟแรงๆหน้าแล้งใช่ไหมคะหน้าร้อนนะคะเปิดได้อยู่
ก็เปิดได้เพราะว่า
แต่ 2 ทุ่มมันก็หมดค่ะ
อ๋อมันมีแบบว่าระยะเวลาจำกัดของมันชั่วโมงมัน
ใช่ค่ะใช่
ตอนนี้ก็คือแบบ
24 ชั่วโมงครับ
24 ชั่วโมงไปเลยค่ะ
เปิดทั้งวันทั้งคืนไปเลยครับ
ทั้งวันทั้งคืนไปเลย
คือผมจะเล่นเกม PlayStation ได้ทั้งวันเลยครับเด็กชายเบนนาผม
โอ้โห
เป็นไง
โอ้โห สุดยอดเลย
ครั้งแรก
ครั้งแรก
แจ๋วไหม
แจ๋วมากเลย
มันไหม
มันแต่ว่า
มีอะไรพังเนี่ย
เดี๋ยวยิ้มไปสำรวจเองแต่ว่าถ้าผมขับว่ามันไม่โดนอะไรนะ
ไม่มี นี่รถมันเทพอยู่แล้วนี่
แรงรถมันได้สามารถทำมันได้แต่ว่ามันจะ ความถนัดเรื่องออโต้อ่ะกูยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
บ่อยๆบ่อยๆ
แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาน่าจะคล่องกว่านี้ แต่การขึ้นเขาว่า เรื่องนึงเลยนะต้องใช้เกียร์ four ให้เป็นนะ
ใช่
ออโต้เนี่ยสำคัญมากเลยนะ
ใช่ใช่คนเคยซื้อไปแล้ว
ใช่
ใช้ออโต้ใช้ไม่เป็น
ใช้ไม่เป็นเนี่ยปัญหาเลยนะ
แล้วก็เกียร์ heat
เกียร์ heat คือการใส่ low high กัน
การไล่รอบเกียร์
มัน ต้องไล่รอบเกียร์ด้วยหลายเรื่องครับเพราะว่าเราจะถ้าเกิดลงชันจริงๆถ้าเข้าเกียร์ผิด
ทำไม่เป็นใช่ heat
ใส่เกียร์ four ผิดเนี่ยโอกาสตกเขามีนะเพราะออโต้มันเบรกไม่อยู่เลย
ใช่ เบรกไม่อยู่มันไม่มี engine brake
อันนั้นหมายถึงเขาลึกๆเนี่ย
ใช่
มันต้องใส่4 low อย่างเดียว
ใช่
ถ้าใส่4 high ลงมากูลองมาแล้ว
พุ่งมันพุ่ง
เบรกไม่เอาเลย
ใช่ใช่
เบรกแข็งไม่เอาเลยมันจะไม่อยู่เลย
ใช่ ใช่
อันนี้คือประสบการณ์เลย
ใช่
พอครั้งแรกเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าไงก็ เริ่มสัมผัสได้ตอนขากลับ
ออโต้นี่แหละ
ใช่
อย่างเดียว
แต่การเดินทางครั้งนี้ก็สนุกอยู่นะ
สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
มา
ได้บุญด้วย
รถ
ไม่มี
ไม่เป็นไรรถเรียบร้อยดีครับ
รถมันเทพ
ใช่แต่รถกำลังดีก็เลยถ้ารถกำลังดีก็คือไม่ต้องกระแทกส่งเดินเอา
เดินได้เฟี้ยวนี่พี่เสือพันม้า
ใช้เดินเอาเดินเอา ถ้ารถแรงไม่ดีเราอาจจะต้องส่งกระแทกขึ้นเนี่ย
ใช่
โอกาสเสียหายเยอะ
ช่วงล่างไม่ดีมันก็ไปไม่ได้ยืดยุบมันไม่เหยียบพื้นอ่ะ
ใช่ใช่ ไอ้คันนี้
ยางไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นไม่ได้
โอเคเลย
ไม่ต้องวินไม่ต้องชักวินเลย
ไม่ต้องดึงคือเขาไปได้ก็ไปเขาได้ ไปกับทีมงานได้ไม่เป็นภาระ
แจ๋ว
ในการขับรถครั้งแรกที่
นี่ก็คือเป็นประสบการณ์ออฟโรด
ลักษณะ ออฟโรดครั้งแรกเลยนะครั้งแรกเลย
ครั้งแรก หลังจากที่ขับไอ้รถรั้วมาอย่างเดียว
ใช่ก็รถรั่ว
หลังจากขับสองมาตลอด
ใช่ก็คือขับทางดำหลังถนน
ทางดำกับรถเตี้ย
รถ step เตี้ยมากกว่า รถสูงเนี่ยครั้งแรกเลยโอ้กว่าจะจับอาการถูกก็ ขาขึ้นก็ยังไม่อะไรขาลงแล้วเอารถอยู่แล้วคือเราเริ่มปรับสภาพกับเขาว่า
เราคือเราอย่าไปฝืนรถจริงๆอ่ะ
เราลักษณะเราขับยังไง อยู่ในร่องยังไงปล่อยพวงมาลัยยังไงนั่นแหละขาขึ้นนี่ยังออกของขวางยังขืนรถเขาไว้อะมันก็ยังแผลไปอะไรประมาณนี้แหละ ก็เนี่ยโอเคทริปนี้ก็ รถคุณยิ้มก็ที่ขับให้คุณยิ้ม เราไปทำบุญกันมาเนาะ
ใช่แล้ว
ช่วยน้องๆเด็กๆเอาโซลาร์เซลล์ไปติดกันแล้วก็ได้มีโอกาสเดี๋ยวก็จะขึ้นไปอีก
โซลาร์เซลล์ เดี๋ยวขึ้นไปอีกเดี๋ยวขึ้นไปอีก อ่า
แต่เที่ยวนี้ก็ถือว่ารถคุณยิ้ม ไม่เสียหายนะ
ไม่เสียหายมี
ไม่มีรอยขีดข่วนอะไร
โป่งแง้มโป่งแง้มอยู่
นิดนึงล้อมันยุบมันเยอะมันเบียดนิดนึงแต่ว่าจุดเบียดจุด
ใช่
ยุบช่วงล่างปกติทุกอย่าง
อืม ใช
โอ่เคถือว่าภารกิจนี้ก็อากูก็ เดินทางไปให้คุณยิ้มเรียบร้อย
ครับผม
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คลิปหน้าเดี๋ยวเราไปเที่ยวไหนก็เดี๋ยวอาจจะมาถ่ายให้ดูอีกเนาะ
นะเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่หน้าเนาะ อ่าโอเค
อาจจะเที่ยวหน้าอาจจะขอคุณยิ้มขับคาริเบียนมั่ง
เอาไปเลย
อยากจะลองดูอ่ะเดี๋ยวไปเที่ยวคุณยิ้มเนี่ยขอขับเองดูด้วยว่าเป็นไงอารมณ์นั้นอ่ะเพราะว่าเราเริ่มเซียนแล้ว
<laughs> เดี๋ยวรู้เรื่องเลย มันแน่นอน อันนั้นมันฝ่านี้เยอะ
เราเริ่มเซียนกับระบบออฟโรดแล้ว
อ่า
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมี
มันมีเสน่ห์ของมัน
detail หน้าเหมือนยิ้มไปไหนก็ เดี๋ยวขอสักทริปหน่อย
ได้
ขอขับเองสักทริปนึงขึ้นเขาอะไรเงี้ยโหดๆหน่อย
อ่า จัดไป
โอเคสำหรับ
เจอกันใหม่พีหน้าชอบกดไลค์มา
ใช่ชอบกดไลค์ก็ไงก็ช่วยฝากกดติดตามมากูคอกซิ่งด้วยนะครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ โอเคครับ